ไว้ข้างๆพุ่มไม้จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเฮ้ยนี่ไง คนที่ใส่เสื้อส้มเฮ้ยมืออีกข้างมีอาวุธด้วยอะไรอ่ะ ถือขวานนี่หว่า พยายามอยู่ให้เงียบที่สุด เราก็นอนอยู่ใกล้พุ่มไม้ด้วยอย่าไปโดนกิ่งไม้หรือไปโดนพุ่มไม้ก็พอไหนว่าโทรศัพท์ ตอนนี้เวลาตี 3 6 นาทีแล้วนี่หว่า
มันไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นมันแวบๆอยู่เลยอย่าให้กูเจอกัน กูจะได้เป็นอิสระแล้วอะ
เออว่ะ ตัวตายตัวแทนจริงด้วย ผมได้เอาผ้าขนหนูต่างๆออกมาจากกระเป๋า แล้วก็เสื้อผ้าเอามารองพื้นไว้เพราะพื้นมันคันมาก แถวๆพื้นตรงนี้ก็มีมดแดงด้วย ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 39 นาทีแล้ว และตอนนี้แบตผมก็เหลือน้อยแล้วด้วย 15%ผมก็เลยคิดว่าจะเล่นโทรศัพท์เลื่อนดูเฟซเลื่อนดู TikTok เงียบๆไปก่อน ในใจผมคิดว่าขอให้ตี 5ไวๆเถอะ กลัวว่ามันจะมีงูอยู่ในพุ่มไม้ เอ้ยอะไรเนี่ย มาแอบอยู่นี่ได้ไงวะเฮ้ยนั่น คนที่ใส่เสื้อส้มนี่หว่า เขาทำอะไรอยู่อ่ะ มือถือขวานด้วยอ๋อมาตัดไม้เหรอ หรือว่าเขามาลักตัดต้นไม้วะ เพราะทางนี้มันเปลี่ยวรถไม่ค่อยขับผ่านมาด้วย